ค่ะอยู่กับคุณแม่ค่ะเพราะ
อยู่กับคุณ
อืม
ว่า
แม่
พ่อน่ะเสียแล้ว
อืมครับ
อ๋อค่ะ
แล้ว แม่ก็ คือแม่มีมีลูกทั้งหมดเจ็ดคนค่ะ
อ่ามาอยู่บ้านนี้เจ็ดคนคนที่เท่าไหร่ครับ
อืมแล้วคุณฟ้าเป็นคนที่
เป็นคนที่เจ็ดค่ะ
เป็นคนน้องคนสุดท้องเหมือนกัน
วันนี้คนเล็กมาสองคนแล้วนะอ่า
คนเล็กมาเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
ครับ
แล้ว มี แม่มี ผู้หญิงหกคนแล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่ง
อื
อืม
ม
ครับ
แต่ว่าคือโดยโดยสถานะตอนนี้นี่คุณฟ้าเป็นคนดูแลคุณแม่
ก็
เหรอคะ
ใช่ก็ดูแลแม่มาตลอดค่ะ
หมายถึงว่าพี่ๆนี่อยู่ด้วยกันหรือเปล่าคะ
ไม่ได้อยู่ค่ะเมื่อก่อนน่ะตอนที่ที่เขายัง
อ๋อก็ ค่ะ
คือไม่ไม่ลงเรียนไม่นี่เขาก็อยู่ด้วย แต่
อืม
อืม
พอเขา
ออกเรือนกัน
แต่งงาน
เรียน
ไป
อะไรไปเขาก็
ไปแล้ว
ก็แยกครอบครัว
ลงเรียนไปค่ะ
อ๋อค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือเวลามีปัญหามีอะไรต่างๆก็ปรึกษาคุณแม่ได้ทุกเรื่อง ใช่ไหมคะ
ค่ะก็ก็ปรึกษาแม่แล้วแต่ตอนนี้คุณแม่เขา คือ คือสมองนะเขาไม่ค่อยจำอะไรไม่ค่อยได้แล้วค่ะ
อ
อ๋อครับครับ
ืม
เวลาลูกๆเอาอะไรมาให้ถามว่าแม่ใครเอาอะไรมาให้เขาบอกว่าจำไม่ได้หรอก
อืม
อืม
ไม่รู้นะว่าใครเอามาให้
ค่ะ
หรือว่าใครซื้ออะไรให้ก็จำไม่ได้ใครให้ตังค์จำไม่ได้ก็เป็นมาประมาณสองปีนะคะ
อืม
อ๋อครับครับอืม
อ๋อเหรอคะ
เพราะว่าแม่เนี่ย อายุก็แปดสิบแปดสิบสี่แล้วค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ต้องดูแล
อืม
เกือบจะแปดสิบห้าค่ะ
กันอย่าง ดูแลกันอย่างใกล้ชิดนะ
ค่ะเป็นลูกก็อาจต้องดูแลใกล้ชิดเนาะ
อ่า ครับ
อ่าแล้วเคยแบบเมื่อก่อนแม่
ค่ะ
คือไปวัดนะคะแม่ไปทำบุญแล้วก็นั่งนั่งมอเตอร์ไซค์นะคะแล้วแม่ตกตกตกรถนะคะตกมอเตอร์ไซค์
อื
โอ้ยอ่า
ม
กิ้งกิ้งลงลงจากไอ้ มันวัดมันมันจะเป็นเนินนะคะ
ค่ะ
ครับ
แล้วแม่กิ้งพอพอดีอุ้มอุ้มขันแล้วแล้วมีหลานหลานคนนั่งซ้อนท้าย
อืม
แล้วแม่ก็คือ ตรงตรงไอ้กระดูกสันหลังน่ะ จะเคลื่อนแล้ว
อ๋อ
หมอเขาก็ถามบอกว่าอยู่กับแม่ด้วยหรือเปล่า เออตัวนางเองก็บอกว่าเอออยู่กับแม่ค่ะเขาบอกว่าเออจะปฏิบัติแม่ได้ไหม
อืม
คือแม่น่ะต้องให้นอนสามเดือน แล้วคือ ไม่ให้ลุกเลยคือทำทุกอย่างให้กับแม่นะก็บอกว่าเออทำได้ ไม่รังเกียจหรอก
อืม
อืม
ค่ะ
แต่แต่แม่เขาไม่ยอมทำนะบอกว่ามันปวดมากลูกแม่แม่ทนไม่ไหวอ่ะ
อืม
แล้ว บอกว่าหมอบอกว่าเออถ้าถ้าถ้าไม่ถ้าไม่ทำอย่างนี้ถ้าไม่นอนอย่างนี้สามเดือนนะต่อไปก็เป็นโรคหลังค่อมเอจะเป็นโรคเป็นโรคหลังค่อมนะคะ
อืม ค่ะ
อ๋อครับ
แล้ว พอนานเข้านานเข้าก็แม่ก็เป็นจริงๆนะ
อื
อืม
ม
ตอนนี้ แกเดินไปที่ไหนไกลๆไม่ได้ เขาจะปวดหลังมาก
อืม ค่ะ
อืม
อืม
ก็ก็อยู่อยู่ในบ้านบางทีก็อยู่บนบ้าน แต่ช่วยเหลือตัวเองได้แต่แต่จำอะไรไม่ค่อยได้อะไรเวลาทานยาแล้วแล้วแม่นะมีตอนนี้ก็มีโรคประจำตัวก็เป็นความดัน
ค่ะ อืม
ความดันโลหิตสูง
อืม
แต่เบาหวานไม่เป็นนอกนั้นก็ไม่เป็นไม่มีอะไร
ก็คือน้องฟ้าก็อาจจะดูแลเรื่องของการหาอาหารหยูกยาต่างๆให้คุณแม่
ก็จะ
อืม
ด้วย
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อืม
ช่วงก่อนตอนที่มีปัญหาคือมีปัญหากับครอบครัวกับแฟนนะคะ
ค่ะ
ตอนนั้นทั้งลูกทั้งแม่ทั้งตัวเอง
อืมมรสุม
ป่วยกันแบบสลับกันไปหาหมอ
มรสุมชีวิตเลยเหรอ
เออ
ตลอดเลยค่ะ
เหรอ
เนอะเออ
เออเพราะฉะนั้นสถานะของความเป็นลูกเนี่ยนะคะตอนนี้ก็คือเราก็รับผิดชอบในการดูแลคุณแม่อย่างใกล้ชิด
ใช่ค่ะคือคือทิ้งแม่ไปไหนไม่ได้ค่ะ
อืม
อืม
ก็คิดว่าเออจะออกไปทำงานนอกบ้านก็ก็ยังห่วงแม่อยู่เพราะว่าคิดว่าเออแม่รักเรามากเพราะตอนนั้นตอนที่พ่อเสียน่ะ
ค่ะ
ลูกๆแต่ละคนเขาเขาบอกว่าจะให้แม่ไปอยู่ด้วยแม่เขาไม่เลือกใครเขาบอกว่าไม่ไม่อยู่กับใครแล้วจะอยู่จะอยู่กับเออคนเล็กไหมคะ
อืม
อื
ก็คิดเลยว่าเออแม่แม่เราเลือกเราแล้ว
มเออ
เราก็ต้องดูแลแม่ให้ดีที่สุด
ค่ะ
แม้กระทั่งสามีหรืออะไรเราก็ต้องสละเราต้องเลือกแม่ไว้ก่อน
อืม ค่ะ
อืม
เพราะตอนนั้นเขาชวนไปไปอยู่ด้วยที่กรุงเทพนะคะ
อ๋อ
อืม
แต่ว่าเราไม่อยากทิ้งแม่
แล้ว ตัวน้องเองก็ไม่ยอมไปนะคะ
อืมค่ะ
จนกระทั่งเขามีมีใหม่มี มีแฟนใหม่ เราเกิดปัญหากัน
อืม
อืม
ขึ้นนะคะ
อืม เห็นบอกว่าเป็นสถานะคุณแม่ด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ลองลองเล่าถึงลูกของคุณฟ้าบ้างสิคะ
ก็ส่วนที่เป็นลูกนะคะก็ คือ ตั้งแต่เกิดมาเกิดเกิดลูกเออคนคนโตค่ะ
ครับ
ก็มีลูกสองคนค่ะ
อืม
ไอตอนนั้น แฟนเขาก็ไปทำงานที่กรุงเทพนะคะ
ค่ะ
ตัวน้องเองก็คือดูแลดูแลลูกมาตลอดตอนท้องตอนคือมัน ตั้งแต่ไอเริ่มเริ่มรู้ว่าไอเราท้องนะคะมันก็ มันรู้สึกว่าคลื่นไส้อาเจียนมาตลอดจนกระทั่งจนถึงแปดเดือนนะคะ
อืมแพ้ตลอดเลยเหรอคะ
โอ้โห
แพ้ตลอดแต่แต่ไม่ถึงกับแพ้หนักนะคะคือมัน
ค่ะ
มันจะคลื่นไส้ตลอด
ครับ
อืม
แล้วไอ้ ลูกน่ะเวลา ต้องไปหาหมอตลอดคือเวลา ไม่ได้ทานนมหรือว่าบำรุงแบบหรือไข่หรือนมหรือเนี่ยน้ำหนักจะลด หมอก็ต้องนัดไปตลอดเลย
อืม
แล้วพอคลอดออกมา ประมาณเก้าเดือนเนี่ย หมอหมอนัดไป วันที่เท่าไหร่นะ สามสิบเอ็ดเนี่ยแต่เขาเขาคลอดประมาณวันที่สองสองพฤศจิกา
ค่ะ
ครับ
อืม
ก็คลอดไปประมาณ สองวันประมาณสองวัน
ค่ะ
แต่ลูกก็ คือคลอดน่ะไม่ยากหรอกค่ะแต่ปวดท้องเนี่ยปวดท้องนานมากๆเลยค่ะคือปวดมันเป็นอาทิตย์เนี่ย
อืม ค่ะ
แล้วตอนปวดมากๆก็ประมาณสองเกือบสองวัน
โห
อืม
คือ มันมันบอกไม่ถูกอะค่ะมันมันปวดท้องแบบ แบบ เป็น ในฐานะที่ว่าที่เล็กเป็นผู้หญิงเหมือนกันนะเคยเคยปวดท้องแบบเวลาไม่เมนไหมคะ
เคยค่ะปวดท้องน้อย
ค่ะมันมันปวดอย่างนั้นนะคะมันมันปวดปวดมากๆคือปวดมาเป็นระยะระยะนะคะ
อืม ค่ะ
จนกระทั่งไอ้วันนั้นทั้งวัน แล้ว พอกลางคืนอีกคือนอนไม่ได้เลย
โหทรมานเนาะ
อืมครับ
ต้องต้องต้องนั่งพิงกับที่นอนเนี่ย
อืม
อืม
คือทั้งคืนน่ะไม่ได้นอนแล้วแล้วก็ พอรุ่งเช้าอีกเราพี่สาวก็บอกว่าเออจะเอาไงอ่ะพอดีฝากไม่ไม่ได้ฝากท้องกับไอ้ คือทางคลินิกคือหมอทางทางคลินิกเขาก็โทรไปฝากเขาตอนตอนเช้านั่นเลยค่ะเขาก็บอกให้ไป
อ่ะ
อืม
โรงโรงพยาบาล
เออ
ค่ะแล้วตอนคลอดล่ะคะ
ตอนคลอดนี่อืมตอนไปโรงพยาบาลเขาก็
ทรมานไหม
ให้ไอ เขาจะมี อะไรนะคือเขาเรียกว่าไอ ไอเสือนท้องอะไรอะไรเขาเรียกว่า คือไม่ให้เราถ่ายตอนตอนเราคลอดไงคะ
อืม
อืมสวนทวารเหรอคะ
ตอน ใช่ค่ะ
อ๋อเขาต้องสวนทวารก่อน
แล้วตอนนี้น้องไม่เคยไม่เคยไอ ทำแบบนี้ค่ะ
อืม
มันก็เลยแบบปวดท้องเหมือนเหมือนเหมือนมีอาการขอโทษนะคะเหมือนมีอาการเหมือนมันอยากจะจะถ่ายเหมือนมันเนี่ยแต่
อืม
อืม
มันมันก็ไม่มีอะไรออกมาพอไปนั่งห้องน้ำก็ใจไม่ดีก็ไปนั่งเป็นชั่วโมงนี่ทางพยาบาลเขาก็ไปเรียก แล้วเหงื่อนี่ก็ออกซิบซิบซิบตลอดแล้วดมยาดมเขาบอกว่าเออเป็นไงบ้าง
อืม
เราบอกบอกว่า เออไม่เป็นไรค่ะคือมันปวดท้องมันอยากมันอยากจะไออยากจะถ่ายเขาบอกว่าเออออกมาได้แล้ว พอพอออกไป
อืม
แล้วเราก็เลือดเลือดก็ตกนะเขาว่าเออเลือดตกด้วยเขาก็ไปให้ฉายดูไอ้เนี่ยเขาว่าเด็กเด็กยังไม่นี่ไอ้
อื ม
ปากมดลูกยังไม่เปิดเลยยังไม่เปิดยังไม่เปิดหลายเซนเขาใช่นะเขาก็บอกว่ายังไม่นี่
อืม
แล้วเขาก็ให้ไปนอนรอ นอนรอที่เตียงนะคะ
ค่ะ
พอนอนรอไอ้ ก็มันมันมันก็แต่ปวดท้องมันไม่ค่อยเท่าไหร่ละตอนนี้พอใกล้คลอดนะ
อืม
แล้ว ตอนพอนั้นตอนเที่ยงพอดี ทางไอ้พยาบาลอะไรเขาก็ไปทานข้าวอะไรมันรู้สึกเหมือนเหมือนมันมีอาการเหมือนมันอยากจะเบ่งนะคะ
อืม
ทีนี้ก็เลยตัดใจคำดูหัวมันออกแล้ว
อืม
เลย ก็เลย
โอ้
เออช่วงเวลาจะคลอดมันเป็นช่วงหน้าสิ่วหน้าขวานน่ะก็เป็นอะไรชุลมุนน่ะผมเข้าใจผมเข้าใจผมเออเออ
ไอ้ ก็ ก็ก็ก็เลยเออ ทำดูเออเราเราลองเบ่งอีกอีกแป๊บนึง
อืม
อ๋อ
พอดีมันมันก็ออกมาเลยที่
ก็ฮอตเลย
อืม
คลอดเลยแล้วแล้วแล้วไอ้คนคนเตียงข้างๆน่ะมันมีอยู่สามเตียงนะคะสองเตียง
เออ
ค่ะ
เนี่ยไอ้เรียงกัน
อืม
เขาก็เรียกพยาบาลบอกว่าหมอหมอนี่เขามาเขาบอกว่าเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเบ่งนะอย่าเพิ่งเบ่งเขาบอกว่าเขากลัวไอ้โรคอะไรมันจะออกมานะคะ
เออ ฮะ อ๋อฮะฮะเออเออ
อืม ก็คือบ่งบอกให้รู้ว่ากว่าจะคลอดน้องคนนี้ได้นี่แบบโอ้โหคุณแม่ก็แบบ
สุดยอด
สุดแสนจะ
เอ
ทรทรมานมากๆเลย
ทรมานมาก
อ
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
เออเป็นช่วงเวลา
พอพอเห็น
ค่ะ
จริงๆอ่ะ
ลูกก็เออดีใจแล้ว
อืม
อืม
พอเขาไปไปทำความสะอาดอะไรไปชั่งน้ำหนักอะไรเขาก็มาเอาเอาอุ้มลูกมาบอกว่าได้ลูกผู้ชายนะ
อืมดีใจมะ
แต่พอตอนคลอดเขาเขาขาวตัวขาวจ้วะเลยนะ
อืม ค่ะคุณแม่ก็
อืม
แล้ว
ปลาบปลื้มมาสิ
ใช่ค่ะเราเราเขาบอกว่าให้ให้เดี๋ยวสักครู่นะให้ ทานไอพอเด็กไอดูดนมได้ก็ให้ดูดเลยนะแล้วก็เลยให้ให้ได้ลูกดูดนมมัน แต่เด็กมันก็รู้สึกไวนะคะดูดนมจิ๊บจิ๊บจิ๊บเลยเลย
อืม
อืม เออก็เป็น
ก็
อืม
แบบยังไง
บรรยากาศ
สัญชาตญาณเขา
อ่ะมันมันภูมิใจมันดีใจมากๆเลยค่ะที่ว่าเออเราคลอดออกมาแล้วดีใจ
อ่า
อืม
ว่าเออลูกก็ครบมีอาการครบสามสิบสองแต่น้ำหนักถึงน้ำหนักเขาจะน้อยคือไอ้
อื ม
สองพันห้าค่ะประมาณสองพันห้าห้าสิบนี่แหละ
อืม
อ๋อฮะ
ประมาณสองโลครึ่งใช่ไหมคะสองพัน
อ่าประมาณนั้น
ใช่ค่ะ
ห้า อืมก็ถือว่า
แล้วเขาก็มาสัมภาษณ์อะไรเนี่ย
อืม
แต่พอโต
ก็ แล้วเป็นไงคะ
โตขึ้นมาโตขึ้นมาอีกหน่อยนึง เขาก็อืมมันมันก็น่ารักดีเนี่ยคือเขาขาวอ่ะเขาเป็นคนขาวเนาะ
ค่ะ
เวลา
อืม
ไอ้ ฤดูหนาวอะไรเนี่ย แก้มเขาจะแดงแดงแล้วผมก็แดงด้วย
อื
อ๋อครับ
ม
เขาขาวมากๆเลยค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
อืม
แล้วก็เคยประกวดไอ้เด็กไอ้สุขภาพสุขภาพเด็กนะคะ
ได้รางวัลไหม
ก็ชนะเลิศค่ะ
โอ้แสดงว่าคุณแม่ดูแลดีด้วยเป็นส่วนหนึ่ง
อ๋อ ก็ดูดีอะเนี่ยเออ
ได้ใส่เลือดคุณพ่อคุณแม่ก็ทำให้ลูกหน้าตาน่ารัก
คนเหนือคนเหนือ
<laughs> คนเหนือด้วยนะคะเมืองแป้เมืองแป้
เออคนทางเหนือนะฮะเออ ครับอ๋อก็น่ารักดีครับเป็นบรรยากาศแต่ว่าความทรงจำของคุณแม่เนาะ
ค่ะ จริงนะแบบพอได้
แต่ว่า
เออ
ฟังคุณฟ้าเล่าเรื่องการคลอดลูกเป็นยังไงคะ
ไอ้ ช่วงช่วงดูแลลูกน่ะพ่อเขาก็ทำงานอยู่เขาเวลาลูกเจ็บป่วยอะไรเขาก็ไม่ได้ไม่รับรู้อะไรค่ะ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคุณฟ้าที่คอยดูแลใช่ไหม
อ่ะ คุณแม่ให้ต้องดูแลอยู่ใกล้ชิดอยู่แล้วแหละเออ
ใช่ค่ะก็มี ตาคุณยาย
อืมอ๋อแล้วก็มีคุณ
อืม
แต่
ตาคุณยาย
พอ
ครับ
ช่วย
พอโตขึ้นหน่อยตาเขาห่วงมากๆเลยค่ะ
เราตาห่วง
ใครใครอุ้มไปไหนเขาก็เขาก็จะแบบจะดุด่าว่าอะไร
อืม อืม
แต่พอตอนลูกได้สามขวบกว่าเนี่ยตาเขาตาย
เออ อืมครับ
อ๋อค่ะ อืม
ตอนนั้นเขาก็ยังไม่ค่อยรู้อะไรเท่าไหร่
ค่ะ
อืม
พอพอโตขึ้นมาหน่อยแบบ ก็คิดไม่ถึงนะว่าตอนตอนแรกๆในตอนที่แต่งงานกับแฟนนะคะ คือก็ไม่ได้รักกันนะ ก็
อืม
คือมันยังไงอ่ะ พอพอพอนานเข้าไปหน่อยคือพอไม่ลูกก็คิดคิดดีว่า เออไม่ไม่อยากที่ว่าอยากให้ลูกเนี่ยมีปมด้อยมีอะไรคืออยากที่เป็นเป็นแม่แล้วก็มีสามีที่ว่าคนเดียวคือ เราไม่อยากนี่ก็เลยเออทุ่มเทความรักให้เขาตอนแรกๆไม่ได้รักอะค่ะ
ค่ะ
พอนานเข้าก็เออเริ่มเริ่มเริ่มมีความรักแล้วก็นึกถึงลูก ก็อยากให้ลูกแหละ เป็นคนที่ว่าสมบูรณ์เป็นคนดีแล้วก็ มีพ่อแม่ครบครบนะคะ
ค่ะ
แล้วไม่ไม่นึกเลยว่าเออช่วง อยู่กันมาได้ประมาณสิบ สิบกว่าปีนะคะ แล้วเขาก็มีเรื่องระแคะระคายอะไรคือ มันจะมีอะไรที่ผิดแปลกไปนะ เขากลับ
อืม
อืม
บ้านแต่ละทีมันมันมันไม่เหมือนเมื่อก่อนอะไรเนี่ย จนกระทั่งแบบนานเข้าก็ก็มีเรื่องทะเลาะกัน แล้ว
อืม
แล้วลูกก็ ลูกคือลูกยอมรับไม่ได้ค่ะ
ครับ
คือ เขาลูกโทรมาหาพ่อเขาเขาบอกว่าเออ พ่อเดี๋ยว พ่อติดธุระ พ่อจะกลับบ้านเมื่อไหร่เขาบอกเออเดี๋ยวเดี๋ยวสิ้นเดือนนะพ่อจะกลับบางทีก็บอกว่าเออเดี๋ยวอาทิตย์หน้าก่อนแล้วพ่อก็คอยตลอดเวลาเออไอ้ลูกเขาก็คอยพ่อเขาตลอดเวลานะ
อืม
ค่ะ
ทีนี้ตอนนี้ลูกแล้วตอนนี้ลูกลูกอายุกี่ขวบแล้วครับตอนนี้
คนโตก็สิบกว่าแล้วค่ะสิบ
แล้วเขาเข้าใจเรื่องราวทุกอย่างแล้วก็รับรู้ไหมครับว่าคุณแม่นี่ต้องเลี้ยงเขา คนเดียว
ค่ะแล้วพอไอ้พ่อเขาไม่กลับ
อืม
เขาก็อืมเคยมีอาการแบบคลั่งนะคะ
อ้าว
คลั่งเหรอคะ
คลั่งค่ะเขาเขาบอกว่า
อ๋อลูก
แบบ
อืม
ทั้งคืนนะเขาจะแบบนานเข้านานเข้านะคะคือสะสมไงเขาเขา
อืม
อืม
หวังตลอดเวลาว่าพ่อจะกลับบ้านเนี่ยพอพ่อไม่กลับเขาก็มีอาการแล้วเขาก็
อ๋อ
อ๋อ
ปวดหัวไปโรงเรียนเขาบอกว่าเออ ปวดหัวแล้วทางทางครูเขาก็ว่า เออเพื่อนๆเขาก็เคยเคยพูดให้ฟังนะบอกว่า
อืม
เออ ไอ้มีลูกชายเนี่ย เขาเคยบ่นว่าปวดหัวอยู่บ่อยๆ
ค่ะ
อืม
แล้วพอพอจนกระทั่งเขาเพ้อบอกว่าเออพ่อพ่อพ่อจะทิ้งผมไปนะ
อืม
อืม
เออพ่อพ่อจะทิ้งผมไปนะผมผมไอ้พ่อต้องอยู่กับผมนะอย่างเงี้ย
อืม
จนกระทั่งเหมือนเหมือนเหมือนว่าเขาจะเป็นบ้าเป็นอะไรไปเนี่ย
อืม
อ๋อ
ค่ะ
ก็ต้องคือตอนนั้นคือรับหนักหนักหนักมากเลยค่ะคือไม่รู้
อืม
คุณฟ้าคะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวสักครู่หนึ่งเราติดต่อกลับไปใหม่นะคะ
ไม่
ตอนนี้เดี๋ยวขอพัก
ค่ะค่ะ
ฟังข่าวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเรากลับไปคร
ฟังข่าวแป๊บหนึ่งนะคะ นะคะเดี๋ยวโทรกลับไปอีกั
ค่ะ
บ
ทีค่ะ
เดี๋ยว
ลูกทุ่งเน็ตเวิร์กทั้งวันทั้งคืน ลูกทุ่งเน็ตเวิร์ก ลูกทุ่งเน็ตเวิร์ก เอส เอ็ม เอส เบอร์ใหม่หมายเลขสี่